เอายัง
เอาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา พอเบาก่อนตามเคยครับมื้อนี้
พวกกันเก่าพี่น้องเอ้ย
มาแบบเมนูฮ้อนๆคมๆครับมื้อนี้ครับ บ่าวกร พาลุย channel ครับ
กับบอกก๊อฟกับแก้มผัดจ้อยเก่าละพี่น้อง
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกตามเคยแล้วครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ
มาทานดิพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมามื้อนี้พร้อมกล้วยพร้อมต้มฮ้อนๆอากาศเย็นๆต้องบัก
อากาศเย็นๆต้องกินต้มมันฮ้อนดิ
ใส่ติงลิงนี่สิงเบื้องกูไว้มาใส่เพื่อนกันพี่น้อง ใส่น้ำกันแซ่บๆทางไก่ทางไก่ครับมา
มาพี่น้องเอ้ย
อย่าเข้ามึงเลย
นี่ดิ
โอ้โอ้
มามามาซะ
ใส่โอ้โอ้ก่อนดู สอนแก่ข้าวก่อนดิ ก่อนไปทางอื่นกันเลยเนาะ
มา มาทานดิพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมาชิมึง
เปิดเบิ่งเปิดหม้อเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยปวดตุดตวด นะ เอ้ยต้มขมพี่น้องเอ้ย
ต้มขมๆ กับไข่ขมๆใส่กับผัก หลายอย่างหลายแนวครับมื้อนี้มาจำกันเด้อทางไก่ทางไก่ครับ ชิมมือกันได้ปะ จานเสียงขึ้นใส่คักกันนะ
เออสุดยอดเลย ครับ
ใส่มันบัก จำปืนรถเวียงเลย
เอา
โอ้
ลูกโดด
อืม
ของแท้นี่ละเอา ขาดไม่ได้ก็คือนี่เดียวนี่พี่น้อง
ห่อผักใส่ อืม
นี่ อืมโอ้ยเข้าปากไม่ได้น้อง อืม อืม
ให้มันสมนะ หืม สุดยอดดิ
อืม อากาศหนาวเนาะ ส่วนร้อนๆ เอาอย่างนี้ดิ
อืมเนาะ
ลองเลย
อืม
ที่บ่เป่าก็ยันลิ้นพองพี่น้องเอ้ย
อากาศหน้าหนาวใส่กับหมอแฟนหอนพี่น้อง ต้มขมๆ
ดอก
ผักเผือกโอ้หลายอย่าง
อืม
อุ้ยต้นหอมอะไร
อืม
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 ไปไหมอ้วน โอ้ยลูกอะน้องเอ้ย
โอ้
มากวนกล้องเลย เดี๋ยวเตะกล้องล้มดิอ้วนเอ้ย
เกินไปแล้วมึงฮะ โอ้ยปวดเลย บุ ผ้ากว่างไปเลยดิพี่น้อง
เว้ย มันก็ออกขาวๆเว้ย
หืม
แค่ข้าวจะโบกเลยนะ
ต้องเข้าสิ
อืม
อืมตัดไปห้องจะให้เสีย
เดี๋ยวอากาศบ่ค่อยหนาวมันนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย มาถามเนาะ
ฮะมันเข้ากันจังเนาะ
ตัวสมพรมีแห้งท้อง
ใส่บักใส่ติ่งดิ่งพี่น้องเอ้ยหนาวๆมันจังจวด จิบเอาคือไหวบ่ได้ดิเด็กเอารถ
หนังบนเลย
ผักกาดเขาก็งามขนาดโอ้ย
ผักเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนวผัก
ก้อยต้องมีลูกโดดเนาะ
เมาเด้อเมาเด้อ
ลงไปภาพ ภาพ ยอดเนื้อ อ่า
อากาศเย็นๆเนาะ
เอากัน เอากันพี่น้องเอ้ย
อากาศเย็นๆลองใส่แบบนี้เนาะ สดร้อนเนาะ
มีแห้งท้องเนี่ยเนาะ
อืม
ก้อยแซ่บพี่น้องเอ้ย
ขาด <coughs> ขาดเนี่ยแล้วคนเหนียวเนาะมือเนาะ บอกไม่ว่าหนึ่งเขาไว้ให้แม่ว่าว่าเขาเบิดเป็นไร
อ่า ยอด แห้งท้องเนาะ น้องเอ้ย นี่แต่เขาห้องว่า ต้มห้าต้มปอดนี่แหละเนี่ยต้มปอดของแท้พี่น้องเอ้ย
โอ้ต้มครับ อืม โอ้โห <coughs> อย่าแม่อย่ามันยำยัง
โอ้ลงพิษลอยเลย น้องเอ้ย
โอ้ย
แซ่บคักหลาย
ว่างก่อน เนาะ
แซ่บแซ่บ
หอมความหอมเฟื่อมโอ้
อ่า
เป็นแต่เนี่ยมันสู้กินนะ
กินกับผักกาดขาวเลยผักเนาะ ก้อย ก็ใส่กระเทียมลายนะ เนาะ
อืมเชื่อมได้ว่ากูรู้กี่เรื่อง
อ่า ครับ
โอ้สุดยอดเนาะ
อืมครับ
โดนในกินที่พี่น้องเออ ดูอะไรกันมาใส่กล้วยก็มาไฟร้อนอากาศเย็นๆแหละมา เข้าไป
จะบวกยังไง
อืมเข้าเองเหรอ อืม อืม
มา
อืม
ลองเลย
อืม
บวกสาม เดี๋ยวไปว่าดังเลย เดี๋ยวฟังคุณได้ยิน
โห
ยอดเลย
ฮะ ไปพี่น้องมา
แบบลองเลย
สดรสตัวก้อยคุยมันหน่อยหน่อยปะ อืม
ก็ทำยังไงเลย
พอเนาะ
นะ
ผมมาพาความพี่น้องเอ้ย
แอดมินเขาน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายท้ายคลิปนะครับเนาะ บ่าวกรพาด้วย channel ครับ
บอกว่าแกมาจ้วยชิคาพี่น้องเอ้ยอู้หู ไปกันน้ำกันออนลอดอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเขาแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง ช่วยกัน คอมเมนต์ช่วยกันแชร์ช่วยกันดันช่วยกันครับ วันนี้บ่าวกรขอลานะครับเนาะ สวัสดีครับ
ผมบอกว่าขอลาผมสวัสดีครับ
เห็นเห็นแล้วขอลาเลยเหรอ ขอ